ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกับ Minecraft ครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Block Hunt ครับ เราก็จะมาเล่น Block Hunt นะครับ โดยใช้ Resource Pack ของทาง Smilekrub Server นะครับ เห็นปะ map มันจะโหลดแบบนี้นะครับเรามาปรับ fast กันเถอะว่า map นี้มันก็เล็ก เล็กพอสมควร นี่ frame rate ตกเลยอ่ะ ปรับ fast ทีอ่ะ frame rate ตกเลยนะครับ จากก็เมื่อกี้ 40 อ่ะ off ปุ๊บ ขึ้น 40 ดีจริงๆนะครับ บล็อกที่สามารถเป็นได้นะ glowstone นะครับ glowstone บล็อกเสียงเพลง sponge กล่องครับนี่นั่น TNT และ จะทุบกันทำไม ไอ้นี่ก็ มีคนเขาเล่นแค่40 คนเองอะคนในเซิร์ฟ70 กว่าคนเลยนะนั่นอะ เสียงนี่แบบ เล่นเลยกันเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกัน เล่นบ้างดิ เฮ้ยก็จะสูงกันแล้วก็จะสูงกันแล้วเล่นบ้าง แมป UFO เชียวนะ ฟีฟ่าฮัลโหลฟีฟ่าฮัลโหลเก ฮัลโหล ฮัลโหลเกฟีฟ่าฮัลโหล Hi ไม่อยากเป็น hunter เฮ้ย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 พิมพ์ผิดเฮ้ยเราพิมพ์ผิดอ่ะไอฟีฟ่า พิมพ์ผิด เมื่อกี้พิมพ์ผิด ตอนแรกไปพิมพ์มันนี้ครับตอนแรกไปพิมพ์สวัสดี เฟลเลยนะครับทุกท่าน อย่าเพิ่งขยับนะครับอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับบอกว่าอย่าเพิ่งขยับกันไง ไอ้พวกนี้ชอบขยับกันจังอยู่นิ่งๆสิ ใหญ่เนาะแมป โอเค เราเป็นอะไรดี ขอบล็อกหน่อย โอ้ bookshelf เนี่ยน้ำไม่มีใครอยากเข้าใกล้นะครับ ข้างบนคือ อ๋อ UFO แมปใหญ่ จุง เหลือ 1.3 นาทีในการซ่อนนะครับ น้ำแค่1บล็อกอ่ะคิดดูแล้วกันตกไปทีตายอ่ะ เฮ้ยบล็อก โหเกือบครับเกือบตกไปตาย 14 19 48 47เป็นพัมกินนี่ก็ดีเนาะ อันนะ พัมกินแถวนี้มันดูไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่ครับ โอ้โดนบล็อกดัน เฮ้ย อีกแล้วเหรอ อ้าว อ้าว ทำงานดิลูก อะไรอ่ะ อีกแล้ว เป็นอีกแล้วนะครับ เมื่อก่อนไม่เป็น เนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มันโดนบล็อกดันออกมา ดูดิ นะ ผมอยู่นิ่งๆ อ่ะ บล็อกก็ดัน ตรงนี้ มันก็ดัน อยู่ตรงนี้ มันก็ดัน บล็อกมันดันออกมา เอ้ย เอ้ย อย่าดันเรามาสิ ดูดิ ฮะ จุดซ่อนหาไม่เจอเลย ทำไมบล็อกมันต้องดันออกมาด้วยอ่ะ ไม่เข้าใจเลย งานลองซ่อนตรงนี้ จะดันอีกป่ะ ไม่ดันแล้ว อ่ะ เรามายืนดูความสนุกสนานกันครับ เดี๋ยวขอนั่งทำอะไร พังๆก่อนนะครับ เพราะเมื่อกี้เสียงอะไร น่ากลัวขนลุกซูซ่า แป๊บนะ ทำไมเสียงไฟไหม้มันเข้าหูอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ มา เมื่อกี้เห็นแอนวิลผ่านหน้าผมไป แปลว่ามันต้องมีคนกำลังมาใช่ไหม เมื่อกี้มีแอนวิลผ่านหน้าผมมา นี่ปรับทำไมแมปไม่ยอมโหลดให้ ปรับทีโอ้โหนี่ก็แบบ จะปรับ เอ้ยไม่ดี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  เนี่ยทำไมมันโหลดได้แค่เนี้ย แย่มากครับ อีก7 นาที อีก7 นาที อีกแค่7 นาที อีก7 นาที อีกแค่7 นาทีเท่านั้นอีกแค่7 นาทีอีกแค่7 นาที7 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 นาที ฮัน hunter 1 ต่อ 2ก็คือ15ครับ15กับ30ยังไม่15 นาที ทำไม เวลามันนับยังไงอ่ะ 6.7 ไอ้กระตุกอ๋อ มองท้องฟ้าแล้วก็มองพื้นดินแล้วก็ตก ตอนนี้นะครับเราก็มานั่งรอกันนะครับ เรากำลังมานั่งรอให้ ช่วงเวลานี้ผ่านไปให้เร็วนะครับ เออ โอ้โห โอ้โห อือหือ มาอีกหนึ่งครับ เขามาแล้วนะครับณจุดนี้ครับ เขามาแล้ว ไม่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  ขอเวลาสักครู่ ขอเวลาสักครู่นะครับ แย่มากเลย ทำไมพวกคุณต้องตกดาวแบบนี้ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ขอเวลาสักครู่หนึ่ง ทำอะไรก่อน แป๊บเดียว แป๊บเดียว นี่อะไรเนี่ย เรามาทัวร์แมปอันนี้หน่อยนะครับ ปุ่มอะไรล่ะ แย่มาก แค่แป๊บเดียวเองอยู่ แย่จริง ปึ๊บ อะไรเนี่ย เอ้า ฮะ เฮ้ย ให้ตามจริงลูกแก้วเอนเดอร์เขาไม่ได้ให้ใช้แบบนี้นะ ไม่ใช่เหรอ ว้ายว้ายทำไม ไม่อยากใช้อ่ะ <laughs> แย่มากทำไมต้องใช้อ่ะ ทำไมอ่ะ แย่ UFO ภาษาอะไรน่ะ แย่มาก UFO เจ้าทำร้ายข้า เฮ้ย นึกว่าไม่ได้ยา เป็นการสร้างที่แบบว่านะ ถ้าให้คนแบบ ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้ game mode อะโดยไม่มีของให้อะสร้างไม่ได้หรอกเชื่อผมดิโดยเฉพาะแอนวิลเนี่ย <laughs> โดยเฉพาะตรงแอนวิลกับหัวคนเนี่ยไม่สามารถทำได้หรอกเชื่อผมดิ ไม่มี spawn ด้วย ฆ่าตัวตาย ยอมรับความแพ้อย่างสะใจนะครับ มีแบบนี้ด้วย แมป UFO สร้างโดยมิสโรเจอาร์เคียวยาคุงทักเกอร์ซาซาปันเนอร์เจง ไม่ เนาะ แล้วโดนอะไรอ่ะ อ๋อโดนไฟ นี่ครับวิธีการกลับบ้านที่เร็ว <laughs> ทางกลับบ้านที่เร็วที่สุดนะครับ ทุกคนคิดเหมือนกับผมเลยครับ ไปด้วย ลาวา go to home ใช้วิธีการที่ง่ายมากนะการกลับบ้านของพวกเราใช้วิธีการลาวา to home เป็นทางกลับบ้านที่ง่ายมากนะครับ ใครอยากกลับบ้านเร็วๆก็ต้องจ่อมลาวามานะครับ แบบไม่ต้องเดินไป แบบง่ายๆจะได้ไม่ต้องเดินไปแบบ อะไรไป warp zone อะไรแบบนี้นะครับ ก็ลงลาวานะครับ ง่ายมากนะครับ ขี้เกียจวิ่งไงแบบเนี้ยแล้วก็ฆ่าตัวตายแล้วก็มาถึงบ้านแล้วแป๊บเดียวเอง เป็นทางลัดการกลับบ้านที่ง่ายมากนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ